สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 366 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ เอามาให้พี่ๆ FC ได้รับชมเอามาแบ่งปันกันนะครับในราคาที่พี่ๆ FC สามารถจับต้องได้นะครับ ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ พระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับ 099-634-1275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ มาชมกันเลยนะครับก็ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับอ๋อสำหรับท่านที่เข้าทักทายมาปิดพระนะครับ ก็อยากให้นะครับอยากให้อยู่เข้ามาตอบมาอ่านบ้างนะครับพี่ๆนะบางท่านก็อาจจะติดธุระนะครับ แต่ก็แวะมาอ่านบ้างก็ได้นะครับพี่ๆนะ มาชมกันเลยนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ5ชายเขาดูยังไงนะครับ5ชายเขาดูอย่างนี้นะครับพี่ฝั่งนี้นะจีวรฝั่งนี้นะนับเส้นจีวรฝั่งนี้นะครับ ซ้ายมือเราขวามือองค์พระนะครับ ซ้ายมือหน้าจอนะครับ ขวามือองค์พระนะครับนับอย่างนี้นะพี่นะ นับเส้นที่1 2 3 4 5นะครับ เส้นที่4นะพี่สังเกตดีๆนะครับเขาจะพาดมาแขนนะครับเขาจะพาดโค้งทับแขนมาเลยนะครับพี่นะเขาเรียกว่า5ชายนะครับสายชายจีวรฝั่งนี้ไม่ได้นับนะพี่นะนี่องค์นี้นะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียว องค์นี้ไม่ได้ล้างนะครับ พระไม่ได้ล้างนะครับ พระเข้ามาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่คือเนื้อสุกๆแบบทองดอกบวบเลยนะพี่นะต้องบอกว่าเนื้อสุกๆแบบทองดอกบวบเลยนะพี่ๆเนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับบางท่านนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าพระแบบนี้แก่ทองนะครับ แก่น้ำทองนะครับ อันนี้เป็นคำเปรียบเปยของคนบางท่านนะครับแต่ผมต้องบอกว่าพระองค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ แต่กระแสน้ำทองเขาดีนะครับ น้ำทองมาจากไหนนะครับ ที่เขาเรียกกันน้ำทองก็เป็นน้ำทองเหลืองทองเหลืองเรานี่แหละครับ พี่นะเขาเรียกว่าน้ำทองนะครับ นี่ครับองค์นี้ผิวเดิมนะครับผิวไม่ได้ล้างนะพี่นะนี่ร่องตาลึกนะครับเห็นไหมมีเม็ดขี้ตาจมูกติดชัดเจนนะครับปากนี่ยิ้มถึง ข้างแก้มเลยเห็นไหมพี่ ยิ้มถึงโหนกแก้มเลยเห็นไหม ซอกคอลึกเห็นไหมใบหูติดชัดเจนเส้นจีวรนะครับนี่ติดชัดเจนนะครับยังมีความคมชัดนะ พระเขา หล่อมาคมได้เท่านี้เองนะพี่นะพระเขาหล่อมาคมได้เท่านี้เองนะเห็นไหมตะเข็บข้างเห็นไหมพี่เห็นร่องรอยตะเข็บข้างไหม ร่องรอยตะเข็บข้างไหม นี่ร่องรอยตะเข็บข้างนะเนี่ยตรงปลายนิ้ว ปลายไม้ผมชี้เห็นไหมร่องรอยตะเข็บข้างนะครับ คราบพวกนี้นะคือคราบขี้เบ้านะพี่นะ คราบที่เบ้านะครับคราบขี้เบ้าที่เกาะอยู่นะพี่นะคราบขี้เบ้าที่เกาะอยู่นะ พลิกดูด้านหลังนะครับพี่พลิกดูด้านหลังนะ เห็นไหม เส้นริ้วจีวรนะครับเห็นไหมดูแบบนี้เหมือนจะไม่คมนะพี่นะเราเอียงๆนะครับเอียงๆดูนะครับ พระเราต้องเอียงดูนะครับเอียงส่องนี่เห็นไหม เห็นริ้วจีวรไหมครับนี่ด้านหลังใบหูนะครับ เห็นไหมครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับตรงนี้เนื้อเหลืองอมเขียวตามสูตรวัดบางคลานนะพี่ๆนะแล้วพลิกดูใต้ฐานนะพี่เห็นไหมใต้ฐานมีก้นเป็นก้นมะละเห็นไหมเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไปเลยเห็นไหมพี่ นี่เห็นไหม บางท่านบางคนบอกว่าเลี่ยมเรามองไม่เห็นนะครับนี่ เห็นไหมครับเลี่ยมแล้วมองไม่เห็นยังไงนะครับนี่ นี่เห็นไหม นี่ก้นมะละนะครับแล้วมีการเก็บตะไบ ส่วนเนื้อเกินเขาก็เก็บตะไบไปนะพี่ๆองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับพี่ๆนะผมขอ เปิดที่ราคาที่ เอาเลขมงคลเลยนะพี่เอาเลขมงคลเลยนะ 9,900 บาท 9,900 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้นะครับ เอาเลขมงคลเลยพี่ 9,900 บาท กรอบนี้เป็นกรอบ ชุบนะพี่นะเป็นกรอบทองเหลืองชุบ บางคนจะบอกว่าเฮ้ยเหมือนกรอบทองเลยนะครับบางคนจะบอกว่าเหมือนกรอบทองเลยพี่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ทองเหลืองชุบทองกับ กรอบเงินชุบทองเนี่ยกรอบทองเหลืองชุบทองเนี่ย เขาจะมีสีสันที่สวยงามนะครับเขาจะมีสีสันที่สวยงามเหมือนกรอบทองเลยพี่ดูดิเห็นไหม แต่ถ้าเป็นกรอบเงินชุบทองนะครับถ้าชุบไม่หนาจริงอ่ะมันจะ ออกขาวๆนะพี่นะมันจะออก ซีดๆนะครับแต่อันนี้นะครับนี่เขาเป็นกรอบทองเหลืองนะพี่นะ กรอบทองเหลืองชุบทองนะครับ กรอบทองเหลืองชุบทองนะ เห็นไหม งานสวยไหมพี่กรอบ เห็นไหม สวยเลยพี่นะ ใครได้ไปก็เอาไปขึ้นคอแขวนแบบเท่ๆเลยนะพี่นะแขวนใช้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับนี่องค์นี้นะครับ พี่ๆส่องดูเนื้อนะครับเห็นไหมส่องดูเนื้อนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมตา จมูก ปาก ใบหู ซอกคอลึกๆนะครับ นี่ เห็นไหมเส้นริ้วจีวรนะครับ นี่ นี่แหละครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ นี่ขี้เบ้านะครับ นี่ เห็นไหมพี่ๆ ขี้เบ้าเห็นไหมดำๆนะครับ นี่ นี่มีตะเข็บข้างนะพี่นะ เห็นไหม มีตะเข็บข้าง นี่ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเห็นไหมเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ อันนี้เนื้อเขาเดิมๆเลยนะครับ พี่นะเขาหล่อมาได้ชัดเจนเท่านี้เองนะพี่นะ เห็นไหม นี่ใต้ฐานเป็นก้นมะระนะพี่นะ เป็นก้นมะระนะ องค์นี้นะครับ เอาราคาแบ่งปันเลยนะครับ เอาราคาเลขมงคลเลยนะครับ 9,900 บาทพี่ 9,900 บาทคุ้มพี่คุ้มนะ แค่กรอบนี้ก็โอ้โหสวยหรูแล้วพี่ กรอบนี้ก็สวยหรูแล้วนะครับ เป็นกรอบทองเหลืองชุบทองนะพี่นะ ต้องบอกว่ากรอบทองเหลืองชุบทองนะครับ ถ้าเป็นกรอบเงินชุบทองเนี่ยเขาจะถ้าชุบไม่ดีเขาจะเป็นออกซีดๆนะพี่นะ อันนี้เป็นกรอบทองเหลืองชุบทองเห็นไหมสีสันเหมือนกรอบจริงกรอบทองจริงๆเลยเห็นไหมพี่ นะครับ นี่ครับดูนะครับพี่ๆนะผมให้พี่ๆได้ พิจารณากันนะครับ องค์นี้นะครับเอาไป 9,900 บาทนะครับ 9,900 บาทพี่ๆ 9,900 บาทนะครับ ราคานี้คุ้มสุดๆนะครับ ราคานี้คุ้มสุดๆนะครับ บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มเลยนะครับพี่เห็นไหม องค์นี้ 9,900 บาทนะพี่ๆนะ สนใจยังไงนะครับพี่ มีราคาในใจนะครับ โทรมาก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมนะครับ TTN 987 TTN 987 นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ